สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับผม บริษัทมาร์คเวลครับ วันนี้มาส่งเครื่องให้คุณแนนครับอุตรดิตถ์ครับผมเพิ่มทรัพย์ฟาร์ม ตอนนี้เดี๋ยวมาให้ดูระบบใหม่ที่อยากจะอวดครับผม <coughs> ก็คือว่า เลือก เลนไหนเป็นเบอร์ไหนก็ได้ ตอนนี้เครื่องสามารถมีเอาเบอร์ 00 ไว้ด้วยก็ได้นะครับ หรือจะเลือกไม่ให้มีเบอร์ 00 ก็ได้ โดยการกดแค่ปุ่มเดียวนะครับอันนี้เราจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ แต่อันนี้คือ เราจะสามารถเลือกเลนได้เลยว่าเลนนี้เป็นเบอร์อะไรเลนนี้เป็นเบอร์อะไร สมมติเบอร์ช่องเลน3นี่นะฮะตอนนี้เป็นเบอร์3อยู่ใช่ไหมฮะ เราจะให้เป็นเบอร์4ก็ได้ เรากด4แล้วกด enter ปุ๊บช่องนี้จะเป็นเบอร์4เลย โอเค เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าง่ายๆ เบอร์5จะให้เป็นเบอร์0เบอร์1สลับเอาตามใจชอบเลยครับผม มันก็จะสะดวกกับบางทีว่าเรามีไข่อยู่แค่ไซส์เดียวอย่างเงี้ยก็กดให้มันออกมา จะได้สะดวกกับการเก็บการทำงานครับ ตอนนี้เหมือนเครื่องนอกเลยครับผม นี่ระบบใหม่นะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ ปรับให้เป็น 00 ได้ 00 ก็จะไปตกตรงช่องสุดท้ายนะครับผมแล้วก็เบอร์ 5 เบอร์ 6 จะรวมอยู่ในช่องเดียวกัน นี่คือระบบใหม่นะครับ ที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องดีกว่าครับ ใส่เครื่องเลย อันนี้ครับ อันนี้ต่อจากเอ็กเวย์ครับ จากสายพานจากเล้ามาเลย สดๆส่งตรงเข้าเครื่องเลย ไม่ต้องผ่านกระบวนการไม่ต้องใส่แผงยกมาเทใส่เครื่องอีกทีนึง ลงแผงเลยครับผม ตรงนี้ก็จะมีคนคอยเลือกไข่ขี้ไข่เปื้อน ไข่บุบไข่ร้าวออกนะครับ เหมือนเดิมครับสแตนเลส304ทั้งเครื่อง นี่ฮะ เงาแวบเงาแวบ ตอนนี้เป็น 24,000นะครับ ความเร็วไม่ใช่ 23,000ครับ จริงๆมันผมอัดได้ 25,000แต่ว่าเราเอา 24,000ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไม่ทันด้วย แล้วก็ถ้าไปส่งใหม่ๆ แล้วยังไม่คุ้นชินกับ ยังเก็บไม่ทันว่าง่ายๆ เราสามารถปรับ speed ลดลงให้เหลือสัก 22,000 21,000ได้นะครับ โอเค ไปดูรอบๆเครื่องครับ ที่นี่เก็บเก่งมาก มาวันแรกเก็บกันทันด้วย 24,000เต็มๆเลยครับ 24,000นะครับผม โอเค นี่ครับ สายพาน Blue Belt นะครับ เรื่องรุ่นใหม่เป็น Blue Belt หมดแล้ว ทำความสะอาดง่าย เช็ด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 สะอาดเลี่ยมเลย ฮะ วางแผงเปล่า แล้วก็คนเก็บโอ้ที่นี่เก็บเก่งมาก เก็บกันทันด้วย เก็บกันอย่างรวดเร็ว เก็บเก่งมากที่นี่เก็บเก่งมากปกติไปส่งวันแรกจะร้องกันเก็บไม่ค่อยทัน อันนี้เก็บทันหมดเลยครับผม โอเคครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามแม็กได้เลยก็ เป็นไปได้จองคิวไว้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวกลับไปก็ต้องผลิตส่งอีกเครื่องหนึ่งครับผม ทั้ง 12,000 ฟองต่อชั่วโมง 24,000 ฟองต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราจะอัปเกรดใส่ระบบอันนั้นให้นะครับก็คือว่าลูกค้าสามารถเลือกเลนส์ได้เลยจะเบอร์0ไปเป็นเบอร์2เบอร์2ก็เป็นเบอร์0ตามใจเลยกดจิ้มเอาเลยแล้วก็จะสามารถให้มันมีจัมโบ้ก็ได้หรือจะเป็น0ถึง6ก็ได้ครับผม Makwell จัดให้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรายังขอยืนหยัดสู้กับราคาวัตถุดิบราคาอุปกรณ์ของต่างๆยังยืนอยู่ราคาเดิมแต่ผมบอกไว้ตอนนี้ครับว่าเร็วๆนี้อาจจะต้องขอ ขึ้นราคานะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างทุกท่านก็น่ารู้นะลูกค้าทุกท่านน่าจะรู้ว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเฉพาะ body เนี่ยขึ้นเป็นหมื่นหลายหมื่นครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจมัดจำจองไว้ก่อนก่อนที่ราคาเราจะขึ้นนะครับผมโอเคถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามแม็กได้เลยครับฝากเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ